แอร์เอเชียไม่อยากให้คุณหิวคุณแห้วอย่าลืมกดจองก่อน รับรองไม่มีแห้วไม่มีแห้วไม่มีแห้ว <laughs> อันนี้บ้าบอ วันนี้นะคะติ๊บก็ได้มาอ่านสปอตโฆษณาของ Air Asia ค่ะ ตอนนี้นะคะ on air เรียบร้อยแล้วนะคะ ฝากผลงานด้วยนะคะ ดีใจมาก ๆ เลยค่ะ ที่ได้ร่วมทำงานกับมืออาชีพทั้งนั้นเลยนะคะ ตอนที่อัดเสียงไปนะคะ ก็ช่วยกัน create ไปว่า เอ๊ะจะเอาเสียงอะไรดี ทีนี้ก็ออกมาได้ 3 เวอร์ชันด้วยกันนะคะ เวอร์ชันแรกนะคะ ติ๊บก็ทำแบบว่าเสียงสวย เสียงแบบคุณแอร์โฮสเตสบนเครื่องบินที่สวยที่สุดเลยนะคะ และเสียงที่ 2 นะคะก็แบบมีจริตจะก้านนะคะ ส่วนเสียงที่ 3 นะคะ เป็นเสียงที่แบบมี energy ล้นเหลือสุดๆค่ะ แบบจึ้งสั่นละอึ้งไปเลยค่ะ ติดตามชมคลิปให้จบนะคะ แล้วมาทายกันนะคะว่า คุณลูกค้าจะเลือกเสียงอะไร
แอร์เอเชียไม่อยากให้คุณหิวคุณแห้ว แอร์เอเชียไม่อยากให้คุณหิวคุณแห้ว ท่านผู้โดยสารโปรดทราบ เที่ยวสงกรานต์นี้แอร์เอเชียไม่อยากให้คุณหิวคุณแห้ว อย่าลืมกดจองก่อน รับรองไม่มีแห้ว ไม่มีแห้ว ไม่มีแห้ว ท่านผู้โดยสารโปรดทราบ เที่ยวสงกรานต์นี้แอร์เอเชียไม่อยากให้คุณหิวคุณแห้ว อย่าลืมกดจองก่อน รับรอง ไม่มีแห้ว ไม่มีแห้ว ไม่มีแห้ว
น้ำฟรี
ขอเป็นชานมไข่มุกไหมครับ
แก้วสุดท้ายแล้วค่ะ
ท่านผู้โดยสารโปรดทราบ เที่ยวสงกรานต์นี้แอร์เอเชียไม่อยากให้คุณหิวคุณแห้ว อย่าลืมกดมีแห้ว ไม่มีแห้ว ไม่มีแห้ว
เนี่ย แค่กดจองก่อนก็ไม่ต้องพกเงินสด แถมได้ส่วนลดสูงสุด 35% เลยนะ น้ำฟรี
ขอเป็นชานมไข่มุกไหมครับ
แก้วสุดท้ายแล้วค่ะ
ท่านผู้โดยสารโปรดทราบ เที่ยวสงกรานต์นี้แอร์เอเชียไม่อยากให้คุณหิวคุณแห้ว อย่าลืมกดจองก่อน รับรอง ไม่มีแห้ว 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 ไม่มีแห้ว
ไม่มีแห้ว
ผู้โดยสารโปรดทราบ คุณหิวอย่าลืมกดจองก่อน รับรอง ไม่มีแห้ว ไม่
ได้เลยค่ะ
อย่าลืมกดจองก่อน รับรอง
ไม่มีแห้วไม่มีแห้วไม่มีแห้วเนี่ยเหรอ อะไรอะ แอร์เอเชียไม่อยากให้คุณหิวคุณแห้วอย่าลืมกดจองก่อน รับรองไม่มีแห้วไม่มีแห้วไม่มีแห้ว ไม่มีแห้วไม่มีแห้วไม่มีแห้ว ท่านผู้โดยสารโปรดทราบเที่ยวสงกรานต์นี้แอร์เอเชียไม่อยากให้คุณหิวคุณแห้วอย่าลืมกดจองก่อนรับรองไม่มีแห้วไม่มีแห้วไม่มีแห้ว ไม่มีแห้วไม่มีแห้วไม่มีแห้ว ผู้โดยสารโปรดทราบเที่ยวสงกรานต์นี้แอร์เอเชียไม่อยากให้คุณหิวคุณแห้วอย่าลืมกดจองก่อนรับรอง ไม่มีแห้วไม่มีแห้วไม่มีแห้ว ท่านผู้โดยสารโปรดทราบเที่ยวสงกรานต์นี้แอร์เอเชียไม่อยากให้คุณหิวคุณแห้วอย่าลืมกดจองก่อนรับรอง ไม่มีแห้วไม่มีแห้วไม่มีแห้ว ไม่มีแห้ว ท่านผู้โดยสารโปรดทราบเที่ยวสงกรานต์นี้แอร์เอเชียไม่อยากให้คุณหิวคุณแห้วอย่าลืมกดจองก่อนรับรองไม่มีแห้วไม่มีแห้วไม่มีแห้ว
น้ำฟรี
ผมขอเป็นชานมไข่มุกบุกด้วยครับ
แก้วสุดท้ายแล้วค่ะ
ท่านผู้โดยสารโปรดทราบเที่ยวสงกรานต์นี้แอร์เอเชียไม่อยากให้คุณหิวคุณแห้วอย่าลืมกดจองก่อนรับรองไม่มีแห้วไม่มีแห้วไม่มีแห้ว สดใสร่าเริง energy เต็มเปี่ยม เต็มชอบทุกอันเลยเอา รับรองไม่มีแห้วไม่มีแห้วไม่มีแห้ว ท่านผู้โดยสารโปรดทราบเที่ยวสงกรานต์นี้แอร์เอเชียไม่อยากให้คุณหิวคุณแห้วอย่าลืมกดจองก่อนรับรองไม่มีแห้วไม่มีแห้วไม่มีแห้ว แอร์เอเชียไม่อยากให้คุณหิวคุณแห้ว
ทุกคนทายกันถูกหรือเปล่าคะ
อย่าลืมกดจองก่อน
ในที่สุด ผลก็ออกมาว่าคุณลูกค้าเลือกเสียงนี้ค่ะไปฟังกันค่ะ
รับรองไม่มีแห้วไม่มีแห้ว ไม่มีแห้ว สารโปรดทราบสงกรานต์นี้แอร์เอเชียไม่อยากให้คุณหิวคุณแห้วอย่าลืมกดจองก่อนรับรองไม่มีแห้วไม่มีแห้วไม่มีแห้ว ท่านผู้โดยสารโปรดทราบเที่ยวสงกรานต์นี้แอร์เอเชียไม่อยากให้คุณหิวคุณแห้วอย่าลืมกดจองก่อนรับรองไม่มีแห้วไม่มีแห้วไม่มีแห้ว